สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox Map Local Official นะครับ สำหรับคนที่เคยเล่นหรือไม่เคยเล่น ก็ มาเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันสนุกนะครับ ผมว่า map นี้เป็นหนึ่งใน map ที่ คนชอบเล่น การ์ดเกมควรจะมาเล่นนะครับ เพราะเกมนี้เป็นเกมเล่นแบบออนไลน์ครับ เราไม่ต้องหาเพื่อนมาเล่นด้วยกัน เราแค่ จอยเข้าไปในเกมนี้ เข้าหาห้องแล้วก็เล่นได้เลยครับ ตอนนี้ผมเริ่มตาแล้วครับ นี่ ผม ได้วาง reverse ไปนะครับ ต่อไปก็ตาเพื่อนผม ที่เป็นหุ่นยนต์ แล้วเพื่อนผมก็ reverse มาครับ ผมวางเลขสามไปนะครับ เขาวางเลขสามต่อ แล้วก็กลับมาตาผมอีกรอบนึง ผมวางข้ามไปครับ ก็ไปหาเพื่อนผมที่เป็นหุ่นยนต์ แล้วก็ต้องบวกสองไม่นะเพื่อนผมต้องบวกสองนะทุกคน ตอนนี้ผมก็วางเพื่อเลือกการ์ดนะครับ วางเลขเจ็ด เป็นโหมดแบบพิเศษในเกมนี้นะครับ มีหลายโหมดมากนะครับ ผมบอกเลย เกมนี้มันเหมือน uno ทั่วไปครับ สามารถเลือกโหมดได้นะครับ เกมนี้โหมดเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็มีการ์ดอื้อซ่าเลยครับ เพราะว่าโดนเขาขโมยการ์ดไป ไม่สิ เขาเอาการ์ดมายัดเรานี่หว่า ผมแล้วเขาเพื่อนผมวางบวกสี่สีแดง แล้วสีแดง ตอนนี้เขา ก็ไม่สามารถเขาโดนบวกไปนะครับทุกคน ต่อต่อไปตาผมครับ ผมเลือกที่จะ swap การ์ดกับคนนี้ครับ เบคอน คนนี้ผม swap มาแล้ว อู้ การ์ดถือว่าดี นะครับ ถือว่า ดีเลยนะครับ ทุกคน การ์ดที่ผมมี ตอนนี้เขา swap การ์ดผมกลับครับทุกคน ต่อไปเพื่อนหุ่นยนต์ผมเขาจะวางยังไงครับ ไปดูกัน เขาวางเลขห้าสีเหลืองเข้าไปนะครับ ทุกคนดูสิ ไม่นะผมโดนบล็อกทุกคน เขาบล็อกผมอ่ะ เขาวาง A ครับ ต่อไปเพื่อนผม เขาวาง A สีฟ้าครับ ตอนนี้เพื่อนผมเหลือสีแค่สองสีแต่ผมเหลืออื้อซ่าเลยอะทุกคนผมเลขเจ็ดเพื่อขโมยการ์ด ผมเลือกที่จะขโมยการ์ดคนนี้ครับ เบคอนโดนขโมยการ์ด เขาวางขโมยการ์ดตัวเองครับ แต่ที่เขาไม่รู้คือเพื่อนผมเหลือแค่สี่การ์ดแทนที่เขาจะขโมยเพื่อนผมแต่เขาไปขโมยผม แทนครับทุกคน กลับไปตามเพื่อนผมครับ
เออลืมซื้อ
ทุกคนตอนนี้ผม มีแค่สองสีเองแต่ผมโดนเลื่อนการ์ดโอ้โหผมได้การ์ดที่เยอะมากเลยนะครับ ผมบ้างเลยครับทุกคน ผมไม่มีการ์ดครับผมต้องจั่วไปเรื่อยๆกว่าจะได้ ผมวางเลขศูนย์ครับเลื่อนการ์ดผมมีแค่สามการ์ดตอนนี้ ต่อไปก็คนข้างๆผมเขาจะวางอะไรเบคอนคุณจะวางอะไรเบคอนเบคอนเบคอน เขาวางสคริปต์มาหาผู้หญิง teammate เขานะครับ โอ้ my god เขาเปลี่ยนสีทุกคนดูสิเขาเปลี่ยนสี ผมเป็นสองการ์ดไม่นะผมโดนบวกสองไม่ผม โดนบวกสองมันผมมีสี่การ์ดเอ้ยผมได้ตากลับมา ผมจะวางเลยครับทุกคนผมเลือกที่จะจั่วนะครับ เลือกสีผมเลือกสีฟ้าครับทุกคน ตอนนี้เพื่อนผมเขาก็วางนี้ เร็วเบคอนอ๋อเบคอนวางห้าครับ ผมเลือกที่จะวางอันนี้ต่อครับเพื่อที่จะเลื่อนการ์ด นี่ครับเพราะว่าการ์ดไม่มีจริงๆครับทุกคนนี่เขาวางโบสีไม่เพื่อนผมโดนบวก ไม่เพื่อนผมโดนบวกไม่ผมเจ็บเลยอะทุกคน เบคอนทำอะไร เบคอนทำอะไรครับคุณเบคอน เบคอนเพื่อจะบวกเจ็ด อ่า ผมเลือกที่จะไม่ challenge ต้องบวกห้าแทนอ่ะ มาต่อเลยโอ้ทุกคนตอนนี้ ผมเสียเปรียบเลยครับการ์ดผมเยอะมาก ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับพอดี ผมไม่ ค่อยสะดวกเท่าไหร่ มาต่อ ผมวางลงไปแล้วทุกคนผมเกิดการเยอะอยู่ดี ต้องให้เพื่อนผมช่วยแล้ว ทุกคนจะมีดีอ่ะผมจะชนะไหมอ่ะ ทุกคนตอนนี้ผมเลือกจะวางรีเวอร์นะครับ โอเคเขาวางรีเวอร์กลับมาหาผม ไม่ผมโดนบวกไปผมโดนบวกเต็มเต็มเลยอ่ะทุกคน น่าเศร้ามากเลยอ่ะครับ ทุกคนผมโดนบวกอีกแล้ว ตอนนี้ผมได้เปรียบอยู่นะครับ ได้เปรียบก็บ้าแล้วการ์ดเต็มมือเลยทุกคนผมวางเลขศูนย์เพื่อที่จะสลับการ์ดนะครับสลับ อู้การ์ดผมน้อยมากเลยทุกคนมีแค่สามการ์ด ต่อไปเบคอนเขาจะทำอะไรทุกคนเขาเปลี่ยนสีครับทุกคน เขาสีเหลืองนี่เขาทางผมเลยครับผมมีสีเหลือง เขาวางสีเหลืองไปครับโอ้เพื่อนผมวางเลขศูนย์ต่อไหม robot เพื่อนฉันคิดอะไรอยู่ การ์ดสามใบฉันหายไปแล้วนะ ต่อไป คนผมสีทองคุณจะเลือกวางใบไหนและ เป็นอะไรเอา เขาเพื่อนผมชิงวางอีกรอบนะคะหลังจากผู้หญิงเขาวาง โอเควันนี้เขาต้องหยิบรัวๆเพราะเขาไม่มีการ์ดนะครับ ผมก็รออยู่ โอเคตอนนี้ผมได้ turn นะครับผมเลือกที่จะวางเลขเจ็ดและขโมยการ์ด ของคนนี้ครับตึ๊บอ่าเขา ก็ขโมย เพื่อนผมมาขโมยของผมนะครับไม่รู้คิดอะไรอยู่ Robot you so stupid bro man you so stupid bro แต่ไม่เป็นไรครับนี่แค่เกม ต่อไปนี่ตาผมผมเลือกที่จะวางบวกสี่เอ้ยไม่สิก็ใช่ครับบวกสี่อะไร ไปหาแต่เขาก็ใช้บล็อกกันการ์ดผมไว้แล้วก็เพื่อนผมก็ skip turn ผู้หญิงให้แล้วผมก็ skip ต่อไปหาเพื่อนผม วางหกผมก็วางหก นี่ครับทุกคนวางเจ็ดและเขาจะเลือกดูดการ์ดของเขาดูดการ์ดกันเองเขาเป็น teammate กันนะครับแต่เขาจะดูดการ์ดกันเอง ตอนนี้ turn ผู้หญิงนะครับผมวางแผนแล้วจะวางเลขสี่ครับทุกคน นี่ผมวางเลขสี่แล้ว พอเขาวางเลขศูนย์ผมได้ การ์ดก็เยอะอยู่นะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้การ์ดผมเยอะมากเลยอ่ะ แต่ว่าคนผู้หญิงคนนี้เขาโอ้โหเขาเขาไม่มีการ์ดไม่นะเขาบอกว่า ผมเลือกที่ challenge นะทุกคนแต่ผมก็เสีย challenge นะ มันน่าเศร้าอ่ะทุกคนผมเสียใจมากเลย Oh my god bro man อุ้ยผมได้วางวางบวกสองมาเลย ดื้อเย่ผมได้บวกสองเขาไปแล้วแล้วผมจะเปลี่ยนเป็นสี สีอะไรก็ได้ครับผมมีทุกสีเลยสีแดงโอ้ดีดีมากเลย ครับ ตอนนี้ เพื่อนผมจะวางอะไรอีกเขาวางข้างมาตาผมผมเลือกที่จะวางเลขสองไปนะครับทุกคน อืม ถือว่าดีสามต่อไปคนนี้จะสองใบไม่ วางตาเพื่อนผม ผมวางเลขสี่ไปครับทุกคน
Um, official?
ตอนนี้เขา official ครับ หรือว่าเขาเหลือการ์ดแค่ใบเดียวครับ เขา reverse ผม reverse ไปหาเขา เขาต้องหยิบครับ เพราะเขาไม่มีการ์ดเนี่ย เขาเลือกที่จะแลกการ์ดจากใคร เขาแลกกับใครครับทุกคน ไปดูกัน เขาแลกกับผมทุกคน ดูสิทุกคน มันเจ๋งมากเลย โอ้ตาผมผมไม่มีเฮ้ยผมได้สามวางเลยครับ เขามีสิบเอ็ดใบเขาจะวางอะไรดี เขาวางผมมีสิทธิ์ชนะนะครับ ตอนนี้ทุกคน ถือว่าสูงอยู่ Official เก้า yes ผมเหลือใบเดียวนะครับ ทุกคนคือเลขสี่สีเหลือง คนที่รู้การ์ดผมคือคนผู้หญิงคนนี้ครับ เป็นคนเดียวที่รู้การ์ดผมเพราะเขาเป็นเจ้าของการ์ดนี้มาก่อน ยี่ฮ่าฮ่าบวกสองเรียว reverse ไปใส่ยก reverse สีเหลืองยีผมมีสีเหลืองแม่ปูทางได้ดีมากเพื่อน ผมชนะแล้วทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ